พริมที่หนึ่งเรื่องหลังคลอด
ค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าช่วงนี้น้องเบเบ้หายไปไหน น้องเบเบ้ยังอยู่แต่ว่าพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็มีเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย เช่นเดียวกันจะมาพูดคุยกัน แต่ว่าเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายของคุณแม่หลังคลอดค่ะ
ค่ะสองท่านในวันนี้นะคะ คุณกิ่งเป็นคุณแม่ลูกสองเป็นตัวแทนของคุณแม่สายโบราณ แล้วก็คุณตังเป็นคุณแม่สายโซเชียล
ค่ะ ค่ะ
สมัยใหม่หน่อย
สมัยใหม่หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดูไม่รู้เลยอะว่าคุณกิ่งเป็นคุณแม่สายโบราณ
แล้วก็ลูกสองคนโตนี่เจ็ดขวบแล้วไม่น่าเชื่อเลย
ใช่ ค่ะ ถามคุณกิ่งดีกว่าค่ะว่าทำไมถึงแบบหันมาสนใจปัญหาของคุณแม่หลังคลอด เป็นเพราะเราอะคลอดลูกสองคนแล้วเรามีปัญหาเยอะหรือเปล่าคะ เลยหันมาสนใจเรื่องนี้
อืม
คือจริงๆตอนคลอดลูกคนแรกนี่จะปัญหายังไม่เยอะค่ะพี่หมวย
อืม
แต่พอมีคนที่สองหนักกว่าเดิมค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมคะคุณกิ่ง
ปวดหลังค่ะ แล้วยังหนาวอีก
ส่วนคุณตังล่ะคะ
ส่วนตังก็จะหนักไปที่เรื่องน้ำหนักค่ะ เป็นคนที่ชอบทานค่ะ
อืม
ทานเยอะมากๆ น้ำหนักขึ้นมา ยี่สิบ กิโล แล้วก็มีปัญหาปวดหลัง
อ๋อ
อ๋อ
หนาวง่ายทั้งๆที่ตอนนั้นน้ำหนักกับไขมันก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
นี่คืออาการที่คุณแม่หลังคลอดมักจะเจอ
ถามคุณกิ่งก่อนดีกว่า เพราะทราบมาค่ะว่าทางด้านบ้านของสามีของคุณกิ่งเองเนี่ยจริงๆแล้วทำโรงงานสมุนไพรมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ ตำรับสมุนไพรเนี่ยค่ะ เรียกว่าเป็นการบำรุงสุขภาพโดยรวมค่ะเป็นการ
อือฮึ
อืม
ดูแลสุขภาพองค์รวมสำหรับคุณแม่โดยเฉพาะค่ะ ก็คือว่ามันจะรู้สึกเฮ้ยร่างกายเราอบอุ่น เนื่องจากว่าสมุนไพรมันเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนค่ะ
อืม
พอไป
ค่ะ
อืม
ทานแล้วมันก็จะอุ่น
งั้นแปลว่ายาสมุนไพรของทางบ้านสามีเนี่ยคุณกิ่งไม่ได้ทานตั้งแต่แรก คนแรกยังไม่ได้ทานถูกไหมคะ
ใช่คนแรกเนี่ยตอนนั้นคือสมัยนั้นไอ้สมุนไพรที่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบน้ำค่ะ แบบ
ค่ะ
อืม
น้ำมีแอลกอฮอล์กินไม่ได้กินแล้วเมา
อ๋อ
อ๋อ
เราก็ไม่อยากกิน คือเราก็ไม่กินนะคะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอมาลูกคนที่สอง
อืม
ตอนนั้นคือด้วยความที่แบบว่ามีการพัฒนามาละเรื่อง
อืม
ค่ะ
ของมาตรฐานเรื่องของวิธีการกระบวนการผลิตอะค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยทานตัวนี้
แล้วก็ได้ผลดีจนคือตอนนี้จะสองขวบแล้ว
ตอนนี้จะสองขวบแล้วก็ยังมีนมอยู่
อืม
ถามคุณตังบ้างดีกว่า ดูเป็นคุณแม่สมัยใหม่เลย ทำไมถึงหันมาแบบสนใจผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสมุนไพรไทยอะคะ
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลค่ะ เป็นคุณแม่มือใหม่ แล้วก็ชอบอะไรที่ทันสมัย
ค่ะ อืม
บังเอิญไปเจอรีวิวผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ค่ะ
ฟื้นฟูร่างกายหลังคลอด แล้วก็เข้าไปอ่านดูก็ทราบมาว่าโรงงานนี้ผ่านมาตรฐานการผลิตยุโรป จี เอ็ม พี แล้วก็มี
อืม
อย.ถูกต้อง ซึ่งตอบโจทย์เรามากๆค่ะ
ค่ะ
เลยตัดสินใจเข้าไปปรึกษา เขามีคุณหมอให้คำปรึกษาด้วยนะคะ เขาก็ให้คำปรึกษาดีมากๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทานอาหาร การ
ค่ะ
ค่ะ
ให้นมบุตร แล้วก็การดูแลสุขภาพโดยรวมในด้านอื่นๆ ซึ่งปรึกษาได้ทุกปัญหาหลังคลอด
อืม
อืม
เลยค่ะ ก็ทำให้ตัง
อืม
อืม
เนี่ยตัดสินใจสั่งมาลองทานดู
ค่ะ
อืม
พอทานแล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีมากๆ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าสุขภาพเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ร่างกายกลับมาเป็นปกติไวขึ้น
อืมตอนนี้ลูกกี่ขวบแล้วคะคุณตัง
หนึ่งขวบสองเดือนค่ะ
ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
ถูกไหมคะอันนี้คือมีส่วนผสมของอะไรบ้างคะคุณกิ่ง
ค่ะ ตัวนี้ส่วนผสมหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกสมุนไพร ธรรมชาติล้วนๆอะนะคะ
ค่ะ
อืม
จะมีแปด แปดสมุนไพรหลักค่ะแล้วก็ส่วนสมุนไพรประกอบเนี่ยก็มีมากกว่า
อืม
สามสิบ ตัวเลยแต่ว่าจะมีจะมีเล็กๆน้อยๆจะช่วยในสมุนไพรแต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันค่ะ
ก็คือมีฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
ค่ะ
จะเน้นในเรื่องของบำรุงร่างกายเป็นหลัก
อืม
ช่วยเรื่องลดอาการอ่อนเพลียบำรุงเลือด
อ่ะถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะทดลองทานอย่างพี่หมวยอย่างเงี้ยเป็นคุณแม่หลังคลอด
กล่องนี้นะควรจะให้พี่ อ่า
อ๋อ หาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะคุณกิ่ง
ก็ถ้าเกิดว่ามีแม่ๆที่ดูอยู่นะคะ
ค่ะ
อยากอยากได้อยากได้ก็สามารถหาข้อมูลได้เลย
ค่ะ
search Google ได้เลยค่ะ prim นะคะ ชื่อสมุนไพรพริม หรือว่าหาดูตามร้านขายยาก็ได้ค่ะ เราจะมีขายตามร้านขายยาด้วย แล้วก็จะมีแบบเป็นไลน์
ค่ะ
แอดค่ะแอดพิมค่ะ
อืม
แอด พี อาร์ ไอ เอ็ม ตามตามนี้เลยค่ะ แอด
อืม
ค่ะ
พริมค่ะ ใน ไลน์ แอดพิมของเราเนี่ยจะมีคุณหมอแพทย์แผนไทย คอยให้คำแนะนำเขาก็
อ๋อ
ค่ะ
จะให้คำแนะนำเรื่องอาหารการกินเรื่องการดูแลตัวเองสุขภาพองค์รวมของคุณแม่ นอกจากการทานสมุนไพรอย่างเดียวเนี่ยก็ยังมีวิธีการอื่นๆที่คุณหมอแนะนำให้ด้วยได้
อืม ค่ะแต่วันนี้ได้คำแนะนำเยอะเลยนะคะ
ค่ะอืม
จากคุณกิ่งแล้วก็คุณตังจะกลับไปปฏิบัติตาม
ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลย
ค่ะเข้าเป้า
ใช่ค่ะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ส่วนคุณแม่หลังคลอดท่านไหนที่อยากจะดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ prim นะคะ สามารถเข้ามาร่วมเล่นเกมใน Facebook ของเราได้ วันนี้คุณกิ่งใจดีเอามาแจก ห้า รางวัลค่ะ